ฟุตบอลพาผมออกเดินทางอีกครั้ง และครั้งนี้ไม่ไกล ปากช่องโคราช หลายคนยังต้องการความรู้เรื่องฟุตบอล และผมเองก็ต้องการกระจายความรู้เรื่องฟุตบอล เมื่อ demand และ supply ตรงกัน คอร์สนี้จึงเกิดขึ้น
ครับแล้วก็เป็นการออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งของผมนะครับ นี่ก็ออกมาให้ความรู้ด้านฟุตบอลที่โคราช ตอนนี้ผมอยู่ที่ปากช่องครับ เราก็จะทำการ ฝึกซ้อมฟุตบอลกัน 2 วัน ก็มี หลายๆคนสนใจที่จะเข้ามา อบรมในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 2 วันนี้เราทำอะไรกันบ้าง ไปครับ
ได้เอาไปใช้ประโยชน์กับฟุตบอลซึ่งเวลาที่ผมไปออกคอร์สในแต่ละที่เนี่ยคำแรกที่ผมจะใช้บ่อยๆ ก็คือคำว่าฟุตบอล family นะครับ คือเวลาที่เราออกเดินทางไปแชร์ประสบการณ์เนี่ยมันจะเป็นการสร้างครอบครัวฟุตบอลครอบครัวหนึ่งขึ้นมา ตรงนี้ก็เหมือนกัน มันก็คือครอบครัวที่ปากช่องนะไม่รู้ว่าแต่ละคนจะมาจากที่ไหน ตอนนี้ทำอะไรตกลงค่อยตอบ หรือ
หลากหลายบทบาทและหน้าที่ที่ผู้เป็นโค้ชต้องรู้ ถูกพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เพื่อเติมเต็มจุดที่มองไม่เห็นสำหรับโค้ชมือใหม่ที่ยังมองไม่เห็นจุดเล็กๆเหล่านี้ แล้วนำกลับไปพัฒนาเด็กน้อยที่รอคอยอยู่ที่บ้าน
ถ้าคุณเป็นโค้ชแล้วคุณไม่สามารถจะพูดสื่อสารออกไปได้ คุณว่าคุณจะเป็นโค้ชได้ไหม อันนั้นคือปฏิเสธแต่แรกเลยนะมันยากมากเลยที่จะเป็นโค้ชถ้าคุณเป็นโค้ชแล้วคุณไม่สามารถจะสื่อสารให้เขาเข้าใจในสิ่งที่คุณต้องการได้ อันนั้นมันจบการเป็นโค้ชตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นสำคัญคือการเรียนรู้ยังไงที่คุณจะต้อง มีทักษะมีวิธีการในการถ่ายทอดข้อมูลออกไปให้ได้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ผู้เล่นเราเนี่ยเข้าใจมันมากที่สุดนะคุณทำไงให้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับเขาให้ได้ คุณจะทำยังไงให้เป็นผู้นำที่ให้เขาเห็นว่าคนนี้คือโค้ชของเราให้ได้ อันนี้คือบทบาทแรกที่คุณสมควรจะมีที่สุด
นะครับเพราะฉะนั้นถามและตอบตัวเองว่า สิ่งที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี้ยเราทำแบบไหนเราทำหน้าที่ของเราเนี่ยดีแค่ไหน เราเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆได้ดีแค่ไหนอันนี้คุณต้องถามและตอบตัวเองให้ได้ แต่ถ้าคุณทำดีอยู่แล้วคุณจะพัฒนาไปต่อยังไงได้บ้าง อันนี้ต้องถามและตอบตัวเองให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นโค้ชก็ต้องมีสายตาในการวิเคราะห์อันนี้เราพูดถึงวิเคราะห์ภาพรวมนะแต่ถ้าเป็นการวิเคราะห์ individual ในบุคคลนะสมมติว่ายกตัวอย่างน้องคนนี้อาจจะเลี้ยงบอลไม่ดีเลย เราก็ต้องแยกน้องคนนี้เพื่อที่จะมาซ้อมต่างหากหรือเพิ่มชั่วโมงให้เขา แต่พอเพิ่มชั่วโมงไม่ใช่ว่าจำนวนชั่วโมงที่มันเยอะเกินไปก็ไม่ได้อันนี้อย่าลืมนะให้มันพอดีเป็นของตัวเอง ผมอยู่นะผมไม่ได้มาบอกชื่อ โอเคอ่ะ คุณเป็นจุดเริ่มต้นของฟุตบอลไทย คุณอย่าดูถูกตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณกลับไปบ้านแล้วคุณเอาสิ่งที่ถูกต้องกลับไปพัฒนาฟุตบอลให้แม่งมากขึ้นเท่าไหร่ อิชิแม่งทำงานง่ายกว่านี้เยอะเลย ถูกไหมเพราะฟุตบอลที่อยู่ระดับสูงขึ้นไปเนี่ยแม่งได้ เขาเรียกอะไรนะทรัพยากรจากพวกคุณที่ดีๆแล้วเนี่ยที่เป็นฟุตบอลทุกอย่างเนี่ยเฮ้ยแม่งเลี้ยงบอลเป็นส่งบอลดีกล้าเลี้ยงหลบกล้ายิงประตูจากพวกคุณที่คุณกลับไปสอนเขาอย่างเป็นโค้ชระดับอาชีพโค้ชระดับไทยโค้ชระดับทีมชาติเนี่ยสบายเลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือหนึ่งฟันเฟืองที่คุณจะต้องเอากลับมาผมถึงบอกว่าผมอยากจะแชร์บางสิ่งบางอย่างให้ไปมากที่สุดเพื่อให้ไปต่อยอดในวงการฟุตบอล พวกคุณคือกลจักรสำคัญของวงการฟุตบอล เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองและอย่าทำให้มัน อะไรก็ได้หรือกลับไปที่เก่า ก่อนที่คุณจะมาที่นี่ผมไม่รู้หรอกคุณอาจจะสอนดีมาก็ได้ผมไม่รู้แต่ถ้าคำตอบมันอยู่ตรงนี้คุณก็วัดนะก็วัดความสามารถตัวเองว่าเราอยู่ระดับไหนของสิ่งที่มันกำลังจะเป็น กลับไปแล้วคุณจะสอนเริ่มต้นสอนอะไร ผมก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยเพราะว่าสุดท้ายแล้วฟุตบอลไทยมันก็อยู่ในมือพวกเราทุกคนด้วยเหมือนกันผมก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่จะมากระจายความรู้ที่ถูกที่สุดให้กับ โค้ชที่อยู่ตามรากหญ้าที่อยู่พื้นลึกที่ไม่สามารถจะเข้าไปในกรุงเทพหรือว่าเข้าไปอบรมที่สมาคมเปิดได้แค่นั้นเองก็เป็นความเติมเหมือนกันที่จะผลักดัน ก็หวังว่าคุณจะเข้าใจใน เพราะเวลาที่เราการฝึกซ้อมเนี่ยทุกอย่างต้องถูก
เมื่อจบภาคเช้าในห้องเรียนก็มาต่อภาคสนามกันบ้าง
ต้องมา
ฟุตบอลมันอยู่ในสนาม
ชั่วโมงหรือ
จะทฤษฎีอย่างเดียว
ถ้าเป็นมืออาชีพ
ก็คงไม่เห็นภาพ
2 ชั่วโมง ผมอาจจะยังไม่ได้ทุกตำแหน่งนะผมอาจจะเลือกให้เลย แล้ว คุณอาจจะแยกตำแหน่ง อันนี้ผมจะจำลองวิธีการซ้อมเลยนะจำลองวิธีการซ้อมให้ดู ตอนนี้ผมเตรียมทุกอย่างหมดแล้วสนามเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยแบ่งทีมเรียบร้อยคราวนี้ผู้เล่นบีบเข้ามาให้แคบลงครับ วันนั้นเป็นแค่ observe นะครับอันนี้จะเป็นผู้เล่นหมดแล้ว สิ่งที่ผมจะทำแรกๆคือผมจะต้องเคลียร์ทุกอย่าง ยกตัวอย่างว่าถ้าอาจารย์มีบอร์ดหรือมีกระดาษหรือมีอะไรที่เตรียมไว้เนี่ยเราก็จะฉายที่เราโชว์ในห้องให้ดูถูกไหมว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง โอเคนะครับวันนี้สิ่งที่ผมจะทำมีอยู่3อย่าง นะ4อย่างทั้งหมดอย่างแรกคือการ warm up คือตรง marker ตรงนู้นเดี๋ยวจะ warm ตรงนู้น นะสีส้มจะไปอยู่ marker ขาวสีชมพูจะอยู่ marker แดง เดี๋ยวนะโดยประมาณตรงนั้นเนี่ยประมาณไม่เกิน15นาทีสำหรับการ warm ครับจะมีทั้ง warm ตัวเปล่าและ warm กับบอล ถ้าเป็นภาษาฟุตบอลก็จะ warm up with ball กับ without ball นะครับเวลาที่คุณไปเรียนศึกษาต่อคุณจะได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้ไปด้วยนะเสร็จจากตรงนั้นปุ๊บอาจจะกินน้ำนิดหน่อยหรือเตรียมน้ำให้เพื่อนด้วยนะเวลาเสร็จเราก็จะไปต่อที่ fun game ตรง marker เหลืองตรงนั้นเดี๋ยวผมจะขยายสนามให้นิดหน่อย พอเสร็จจาก skill ตรงนั้นเสร็จปุ๊บเราจะมา small size ตรงนี้ก็จบสุดท้ายเป็น small size 15 นาทีแล้วก็เริ่ม หัวข้อครับปีวันนี้เรื่องอะไร passing เพราะฉะนั้นเรื่อง passing มีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง first touch มีอะไรอีก ความแม่นยำ น้ำหนักการส่ง3เรื่องนี้หลักๆโอเคไหมเรื่องเทคนิคการวางเท้าอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องซึมซับเรื่องพวกนี้ไปตั้งแต่แรกเลยโอเคไหมครับอ่ะคราวนี้เราไป warm ตรงนู้น ทัดข้างหลัง ซอยเท้า อันนี้คือการ warm
การเริ่มต้นเล่นกีฬาไม่ว่าจะกีฬาใดๆก็ตาม
ทำเหมือนเดิม ไอ้สีเหลืองไม่เกี่ยวนะ
การเคลื่อนไหว
สีแดงเหมือนเดิม
เป็นสิ่งแรกๆที่สมควรให้ความสำคัญ
มาแล้ว
เพราะมันจะไปต่อยอดให้กับกิจกรรมต่างๆที่กำลังจะตามมา แต่ที่มองข้ามไม่ได้คือต้องทำแบบถูกต้องด้วยนะ
ตรงไปให้ตรงไปให้ตรงน้ำหนักดีๆน้ำหนักดีๆให้ตรงเพื่อนให้ตรงเพื่อน
การปฏิบัติด้วยตัวเองจะทำให้เราเข้าใจมันมากขึ้น เพื่อจำสิ่งที่ถูกต้องนำกลับไปสอนเด็กที่รอคอยอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
ทีมเร็ว
เรียนรู้จดจำแก้ไขและนำไปบอกต่อ
ยังไงบ้างคิดว่า ช่วยกันตอบช่วยกันตอบเร็วตรงนี้ การสื่อสาร โฟกัสที่ลูกบอลอะไรอีกมัน การวางเท้าแปรบอลอะไรอีก ประโยชน์ของมันตรงนี้คืออะไรบ้างประโยชน์ของมัน ประโยชน์ ที่เราทำตรงนี้กับ
ได้ warm up บวก
คุณลองเปลี่ยน
passing
คุณลองเปรียบเทียบระหว่างอันแรก
ประโยชน์
without ball กับอันที่สอง with ball ประโยชน์ของมันคืออะไร
ได้ซ้อมกับบอล
ได้สองกับบอลอันนั้นแน่อยู่แล้วอะไรอีก
เคย
เพิ่มการคุ้นเคยอันนั้นก็โอเคอะไรนะ ตัดสินใจนิดหน่อย
ความมุ่งมั่นความตั้งใจที่มัน
ความซับซ้อนความยาก challenge นิดหน่อย อะไรนะ one touch ไม่เกี่ยว อาจจะเกี่ยวก็ได้แต่ว่ามันไม่ใช่คำตอบคำตอบของคืออะไรรู้ไหม
เพิ่มหัวข้อการพาสในการวอร์ม
ถูก เพราะว่าเรากำลังทำเรื่อง passing ถูกไหม หัวข้อผมวันนี้คือ passing ทั้งหมดเลยคราวนี้เราไม่มานั่งเสียเวลาจับคู่แปรบอล ถือว่าผมสามารถที่จะสอนตรงนี้ได้เลยผมแค่กระตุ้นเขาว่าให้แปลดีๆน้ำหนักนี้ ไปไม่มีบอลไปไม่มีบอล เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งสำคัญเห็นไหมแค่นิดเดียวเองในการที่กระตุ้น ในการที่อยากจะให้เขา คล่องตัวมากขึ้นอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่โค้ชทั้งนั้นเลยโค้ชไม่ได้มายืนเฉยๆแล้วก็เล่นไป
จบวันแรกไปพร้อมกับความมืดมิด
อันนี้
แล้วมาดูกันว่าวันพรุ่งนี้
คือวิธีการวอร์มอย่างละเอียด
เราจะทำอะไรกันต่อไป
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการของตัวเองเดี๋ยวเรา วิธีการยังไงในการที่จะ
เมื่อเรียนรู้แล้วไม่จดจำก็คงสูญเปล่า
ได้ความรู้มากขึ้นจากการถามนั่นแหละ
การพูดคุยทบทวนแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆ
ก็ลองดูว่าถ้าใครมีคำถามในใจหรือเพื่อนไม่กล้าถามก็ลองช่วยกันถามได้เลย
เพื่อย้ำเตือนการเรียนรู้เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องปฏิบัติ และโค้ชกลุ่มนี้ก็ทำได้ดีไม่น้อย
อันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปสู่วันที่2ที่เราจะบทเรียนกันเนี่ยผมอยากให้เราทำเราตรงนี้นิดนึง ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยลองสรุปสิ่งที่ได้จากการเรียนเมื่อวานนี้ เดี๋ยวจะแจก flip chart ให้พี่เอช่วยแจก flip chart ให้ ผู้เรียนนะดูว่าเมื่อวานนี้ในห้องเรียนกับภาคปฏิบัติเนี่ยเราได้อะไรไปบ้าง เราลองทบทวนมาในกลุ่มตัวเองอะว่าเราได้อะไรไปบ้างผมอยากให้เราออกจากที่นี่หรือกลับจากปากช่องไปเนี่ย ได้ประโยชน์สูงสุด อย่างน้อยคุณต้องมีอะไรติดตัวกลับไปบ้างผมถึงจะสบายใจจะได้นอนหลับสบายไม่ใช่ไปแล้วกังวลว่าพวกคุณได้จริงหรือเปล่าพวกคุณคุ้มค่าที่คุณมาหรือเปล่า
สี่ได้ปฏิบัติจริง เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นจากทฤษฎีที่เราได้ไปแล้วเราอาจจะแบบว่าไม่เข้าใจว่าเฮ้ยอันนี้มันทำยังไงทำไมพอได้ลงสนามจริงปั๊บเรารู้ว่าอ๋อแบบนี้ประมาณนี้
สิ่งที่สรุปจากการเรียนนะครับช่วงเช้านะครับ สิ่งที่โค้ชต้องมีคือหนึ่งนะครับ ศิลปะในการซักถามนะครับ ก็คือเราต้องมีการสอบถามหรือว่ามีการพูดที่ดีนะครับ ให้กับนักกีฬาได้เข้าใจในสิ่งที่เราสอบถามหรือซักถามมากขึ้นนะครับสองสังเกตการณ์นะครับ สังเกตการณ์ก็คือการที่เราปล่อยแบบฝึก หรือว่าการที่เราสอนเด็กไป เราต้องมีการสังเกตการณ์วิเคราะห์ทุกอย่างนะครับท่าทางการวางเท้าหรือว่า การเคลื่อนที่การครองบอลของเด็ก หรือว่าการจับบอลของเด็กเราต้องสังเกตการณ์และวิเคราะห์ หาจุดที่เด็กต้องปรับปรุงพัฒนาเพิ่มนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากสำหรับทุกกลุ่มแล้วก็ ด้วยข้อมูลหลายๆอันก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะแต่อย่างน้อยผมได้ผู้เล่นดีๆ2 คนแล้ว
อาจารย์ชื่ออะไรนะครับตัวที
ผู้เมชาครับ
อาจารย์เดชาติดตลกเดี๋ยวเย็นนี้ส่งมาหน่อย โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูว่าสิ่งที่เราคิดมาเนี่ย กับสิ่งที่เป็นฟุตบอลจริงๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงหรือว่าห่างแค่ไหนกับความคิดเราตั้งแต่ที่เราคิดมานั้นทำไมเราถึงให้พวกคุณมีความคิดก่อนจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราคิดมา ตั้งแต่แรกจนมาถึงวันนี้มันเป็นยังไงมันเข้าใกล้กับคำว่าฟุตบอลแค่ไหน กับสิ่งที่เป็น normal ของฟุตบอลจริงๆนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูทีละข้อ หลักการเล่นเกมรุกนะครับ ต้องบอกว่าเราจะรวมหลักการเล่นในหัวข้อการ
ต่อด้วยการเรียนของวันนี้ จะเป็นเรื่องของหลักการเล่น
ด้านเทคนิค
ที่มี2อย่างก็คือ
ด้วย
หลักการเล่นเกมรุกกับหลักการเล่นเกมรับ
ซึ่งหลักการเหนือคอนะ
ฟุตบอลมันก็คงมีอยู่แค่นี้แหละครับ
เมื่อไหร่ที่คุณตัดบอลได้ถ้าเป็นอาจารย์
ถ้าคุณมีบอลคุณก็เป็นฝ่ายรุก แต่ถ้าคุณไม่มีบอลคุณก็ต้องกลับไปเป็นฝ่ายรับอยู่วันยังค่ำ
เดชานะ อาจารย์เดชาบอกว่า ใกล้จะถึงประตูแล้วนะใกล้ถึงประตูแล้วนะครับ
เพื่อจะเล่น small side เกมรับก็อีกแบบ
การอะไรนะ ส่งเอาหลักการรุกไปเล่นด้วยไง ไม่ใช่ว่าวันนี้จะไปใช้ใน small side สุดท้าย คือการพัดความยาวสมมติแค่มันมาอย่างนี้ผมอาจจะได้ ball pass เออเฮ้ยแม่งของเท่านั้น บวกกับเทคนิคที่เขามีเป็นไงสุดท้ายเป็นไง การใช้ความคิดสร้างสรรค์ มีอะไรสำแดงเลยนะเอาพุ่ง นี่ก็เรียกว่า shooting เห็นไหมนะ ซึ่งมันอาจจะมาจาก cut back อาจจะมาจาก cross ด้านข้างอาจจะมาจากการทำ combination เข้าไปตรงนั้นเวลา finishing เนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรใช้ส่วนต่างๆอะไรก็ได้ที่ไม่แฮนด์บอลนะเข้าประตูคุณจะใช้อก ใช้ ทัดเข้าไปคุณจะไขว้ ถูกไหมได้หมดเลยคุณจะใช้ไหล่แต่ถ้าคุณใช้มือไง แฮนด์บอล เพราะฉะนั้นนี่คือ finishing ทั้งหมดที่มันจะเป็นการจบสกอร์ มันอยู่ที่ว่ากองหน้าคุณน่ะเก่งแบบไหนส่วนใหญ่ก็เรื่องพวกนี้จะเป็นกองหน้าใช่ไหม shooting จะเป็นกองกลาง กองหน้าจะมีบ้าง shooting ซึ่งมันอาจจะแบบหลุดเดียวไปแล้วยิงไกลหรืออะไรพวกนี้ก็มีบ้างนะครับก็ไปพัฒนาต่อตรงนี้ ตัดบอลได้เฮ้ยแม่งตัดไปถึงการสุดท้ายแต่คุณภาพของผู้เล่นที่ยังไม่ทั้งหมดที่ มีปัญหาไหมครับนะครับ หัวข้อต่อไปเมื่อสักครู่นี้เราเรียน ลองดู
หลักการเล่นเกมรับเตะออกเปลี่ยนตัว ถ่วงเวลา
ถ้าเราอยากจะ เราต้องพาดบอลนะครับพาดบอลก็เราจะมีตัวผู้เล่นที่เราแบกมาฝั่งนี้นะครับเราจะมีการเปลี่ยนสลับ นะครับซึ่ง
ครับเชิญ
แต่ว่า ฐานสุดท้ายฐานที่5เราจะถอยมาแล้วก็ให้นักเรียนนะครับเปลี่ยนฐาน ไปเท่า
ภาคสนามในวันที่ 2 หลายคนได้โชว์ศักยภาพของตัวเองกันบ้างอยู่พอสมควร ส่วนผมก็ได้เพิ่มเติมและให้คำแนะนำ พอที่จะเป็นประโยชน์ให้นำกลับไปใช้ที่บ้านกันได้บ้าง ทุกคนยังสู้และสนุกไปกับกิจกรรมที่เกิดในวันนั้น ดูได้จากความตั้งใจของแต่ละคนในการที่จะถามตอบ หรือรอยยิ้มที่แสดงออกมาหลังจากที่ได้ลงปฏิบัติเอง
ทำยังไงถึงจะ ข้อผิดพลาดของ
ทำให้ผมมีความสุขไปด้วยเช่นกัน
เพราะฉะนั้นเวลาเขาสลับปุ๊บ คนนู้นจะเล่นฝั่งนี้ แล้วเขาก็ขาดฝั่งนี้ไป ถูกไหมเพราะมันสลับมาแล้วไงเพราะฉะนั้นสำคัญคือเรา rotation ตรงนี้น่าจะ match กว่าหรือเหมาะสมกว่านั่นคือการวางแผนให้ดีโอเคนะครับลองใหม่ลองตรงนี้อีกนิดนึงแล้วก็ต่อเนื่องเลย
เยี่ยมครับเยี่ยมดีดี แขนนะครับแขนเงยหน้านิดนึง นะครับ เงยหน้าหรือชำเลืองนิดนึงครับชำเลืองนิดนึง เร็วได้อีกครับเร็วได้อีกเร็วได้อีกเร็วได้อีกครับ
เมื่อไหร่ที่กระตุ้นเด็กจะสนุกมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นโค้ชไม่ได้โค้ชต้องกระตุ้นตลอดสอนระหว่างที่เขาเล่นอยู่เนี่ย
เร็วได้อีกเร็วได้อีก
feeling มันแตกต่างไหมจากตอนแรก
แตกต่างมาก
ถูกไหมตอนแรกเหมือนกับเหนื่อยๆเฉยๆเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่โค้ชเองถ้าโค้ชเฉยเด็กก็เฉย ทำไมเวลาที่คุณให้เด็กเล่นแล้วเด็กเฉยแล้วคุณไปว่าเขาเพราะโค้ชเป็นเฉยเองหรือเปล่าเราต้องโทษตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นถ้าคุณกระตุ้นตลอดตรงนี้ไม่จะคึกคักไปด้วย กิจกรรมที่เหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะสนุกมากขึ้นถูกไหมเขาก็ทำได้ 100% มากขึ้นเหนื่อยไหม heart rate เท่าไหร่แล้วจับชีพจรหน่อยจะเป็นลมยัง
140
<laughs> โอเคกลุ่มที่สองใครเป็น head coach กลุ่มที่สอง พร้อมกันเลยครับ เร็ว เร็วสิ่งสำคัญที่โค้ชเนี่ยต้องมอนิเตอร์ ชำเลืองชำเลืองอย่าให้โดนอย่าให้โดนอย่าให้โดนจังหวะเดียวมันจะลำบาก โอเค คิดว่า ให้เราส่งมาซิกแซกอย่างนี้ก็ได้ถูกไหมแล้วคุณ turn มาอย่างนี้คุณก็ ได้มันยังได้เลยถูกป่ะซิกแซกกันครับ ซ้ายซ้ายฝั่งนู้นซ้ายยกข้ามซ้ายซ้าย โอเคที่โค้ชที่จะอธิบายผมจะบอกว่ารูปแบบที่คุณเตรียมมาเนี่ยแบบเดียวกันเลย
พี่มานี่อาจารย์ ทำอย่างนี้นะเดี๋ยวทำให้อาจารย์ดูก่อนนะ
การทั้งหมดแล้ว ถูกไหม อย่างแรกที่ทำได้คืออย่างที่อาจารย์ทำตอนแรกคือการอธิบายตั้งแต่แรกแล้วก็ทำให้ดูอันนั้นคือทำได้ แต่มันต้องไม่นานเกินไปอันนั้นไม่ได้ผิดอย่างที่สองคือเมื่อไหร่ที่คุณเป่าเล่นแล้วคุณเห็นว่ามันไม่โอเคเนี่ยถ้าฐานไหนที่เขาทำได้อย่างยกตัวอย่างฐานวิ่ง speed ตรงนี้ มันทำได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องสอนมากก็ได้ คุณก็ไม่ต้องไปแตะมันเยอะคุณก็ไปแตะไอตัว marker ขาวน่ะที่มันซอยขาเตะ marker ตลอดคุณโอเคกับการเตะ marker ไหม ไม่โอเคแสดงว่าหนึ่งคือเขายกไม่พ้น marker สองคือเขาไม่ได้ชำเลืองดูมาเลยเราก็ไม่โอเคกับตรงนั้นคุณก็ต้องไปค่อยๆแนะนำเพราะถ้าคุณไม่แนะนำเขาก็จะเตะอย่างนั้นไปเป็นปีๆแน่นอน คุณก็จะ ไม่อะไรเสียเวลากับการฝึกซ้อมคุณเสียเวลาแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องซ้อมเขาให้ดีที่สุดก่อนที่คุณจะปล่อยเขาเล่นตรงนี้มันเหมือนกับว่าเฮ้ยทุกคนเล่นเป็นแล้ว คุณก็เลยปล่อยมัน แต่กลับไปสโมสรจริงถ้าคุณไปปล่อยเงี้ยเขาก็จะจำผิดๆไปเหมือนกันก็ต้องอยู่ที่โค้ชในการที่จะ ละเอียดแค่ไหนนะตรงเรื่องตรงนี้ก็ต้องค่อยๆเพิ่มไปคุณก็ต้องหาจังหวะยังไงที่จะสอนเขาให้ได้ผมเลยบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งคือคุณจะทำคนเดียวยากแล้วว่าคุณจะดูทั้งหมดสิ่งฐานเนี่ยคุณจะดูได้ครอบคลุมยังไง ถูกไหม
มันร้อนไหมพี่
ยกเข่าสูงยกเข่าสูงยกเข่าสูง เพราะช้าได้ดีนายส่งมาใหม่ ต่อสู้เนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้างคุณต้องมองอะไรบ้างก่อน เอาใครกัน ยังไงกัน ระวังบาดเจ็บนะระวังบาดเจ็บ ด้วยลงซ้ายขวาด้วย
Support ไม่มีคน support
นิดหน่อยนะก่อนที่จากกันจะได้กลับไม่ดึกมากบางคนอาจจะมาจากต่างจังหวัด นะก่อนที่จะจบตรงนี้ผมจะทิ้งสุดท้ายไว้ก่อนที่จะไปสรุป มีคำถามไหมสำหรับทุกคน มีคำถามที่ยังคาใจไหมที่มันยังแบบมาแล้วเอ้ยอาจารย์มันยังขาดเหลืออะไรที่ผมยังไม่ได้พูด หรือคุณยังคาใจอยู่ที่ผมถามบ่อยๆมากๆว่าผมกลัวว่าคุณจะกลับไปแล้ว ไม่ได้ประโยชน์ หรือได้ประโยชน์ไปไม่เต็มที่ที่คุณมา ผมเกรงใจนะผมบอกตรงผมเกรงใจ ในการที่จะให้พวกคุณมาเรียนแล้วจากไกลๆเนี่ยแล้วมันกลับไปแล้วมือเปล่าหรือว่ากลับมาแล้วคืนของเก่าไปหรืออะไรเงี้ย มีไหม เรื่องของบทบาทของการเป็นโค้ช ผมเชื่อว่าหลังจากที่คุณเรียนไปแล้วคุณจะรู้เรื่องของบทบาทตัวเองมากขึ้น คุณจะรู้ว่าโค้ชสมควรทำอะไรมากขึ้นคุณจะต้องรู้ว่าโค้ชสมควรจะต้องวางแผนแบบไหน จากการที่คุณเรียนรู้มาแล้วเนี่ยคุณจะไปพัฒนาเพิ่มเติมตรงไหนได้บ้างที่ทำให้การฝึกซ้อมของคุณในแต่ละวันเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดผมเชื่อว่าคุณน่าจะ ได้ตรงนี้ไปแล้วโค้ชมีหน้าที่อะไรบ้างโค้ชต้องทำอะไรบ้างตรงนี้คุณน่าจะรู้แล้วในสิ่งที่เราสอนไปนะครับ เรื่องของการวางแผนการฝึกซ้อมนะคุณดูกระดาษที่ผมเขียนมาทั้งหมดตรงนู้นเป็นเรื่องของการวางแผนจากการที่เขียนแบบสเปซสปะในช่วงวันแรกวันนี้คุณเขียนให้มันดีขึ้นในทุกๆอย่าง คุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องเริ่มเขียนอะไรบ้างในแต่ละวันที่คุณต้องสอนเทคนิค skill small size ที่คุณได้รับทราบไปจะต้องเรียนแบบไหนยังไงบ้าง นะครับการเขียนจะต้องมี detail หรือมีอะไรบ้างที่คุณจะต้องใส่ลงไปในกระดาษในแต่ละวัน คุณจะต้อง transfer จากกระดาษนั้นลงไปในสนามซ้อมยังไงให้มันสมบูรณ์และละเอียดที่สุดเพื่อเด็กๆของพวกคุณทุกคนผมเชื่อว่าพวกคุณน่าจะได้ไปไม่มากก็น้อยนะเพราะฉะนั้นหวังว่าคุณจะเอาประโยชน์จากที่เราทำทั้งหมดเนี่ยไปใช้ต่อ ที่บ้านของคุณหรือ academy คุณ ในกระดาษที่คุณเขียนทั้งหมดคุณอาจจะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้นะว่าวันหนึ่งเราได้มาทำตรงนี้แล้ว คุณเอาหลักการเบื้องต้นง่ายๆในการเล่น1ต่อ1ไม่ว่าจะรุกหรือรับ คุณเอาเรื่อง combination play มาเกี่ยวข้องเรื่อง wall pass overlap third man หรือแทงช่อง คุณเอาเรื่องของการทำ delay press cover support balance หรือ compact เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณจะได้เกมรุกเกมรับที่ดีแล้ว คุณเอาคำว่า reaction ของการเล่นเกมรุก แล้วเปลี่ยนเป็นรับเอาเรื่อง reaction ของการที่เล่นเกมรับแล้วเปลี่ยนเป็นรุก มาใช้ในวันแรกที่เราทำเห็นไหม4ต่อ2 3ต่อ1เสียบอลแล้วเล่นเกมรับเร็วเป็นภาพที่สวยงามนะเป็นภาพที่สวยงามที่คุณทำได้อยู่แล้ว แต่คุณจะคิดต่อแล้วเอาไปต่อยอดยังไงอันนั้นก็เป็นสิ่งที่คุณต้องไปทำการบ้านต่อแล้วนะครับอันนี้คือเป็น feeling เบื้องต้นให้เราเข้าใจนะ การสอนในภาคสนาม เราลองดูในสิ่งที่หนึ่งคือ ผมทำอะไรคุณลองดูว่า character หรือวิธีการที่จะลงไปสอนเนี่ยมีอะไรที่มันอยู่ในนั้นบ้าง คุณสามารถที่จะเอาอะไรไปใช้สอนได้บ้าง สำหรับคนที่ลงไปเป็นโค้ชหรือคนที่ทำในสนามเนี่ยเรารู้ว่าเฮ้ยก่อนที่เราจะมาที่เนี่ยเราทำมาแบบไหนมาบ้าง คุณถูกปรับจูนและถูกแนะนำอะไรไปเพิ่มเติมบ้าง เอาตรงนั้นไปใช้ประโยชน์ เชื่อว่ามันนั้นจะมีประโยชน์ไปมากไม่มากก็น้อยพอสมควร รวมถึง feeling บางอย่างที่คุณอาจจะได้สัมผัสไปบ้างแล้ว ก็น้อย แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันในอนาคตหรือว่าเราจะได้เจอกันในวันข้างหน้า วันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาที่นี่ เป็นเกียรติมากนะ เป็นเกียรติของผมมาก แล้วเดี๋ยวเจอกันในวันข้างหน้า ขอบคุณครับผม
จบสุดท้ายด้วยการสรุป สำหรับสิ่งที่เราได้ทำกันมา รับความรู้ รับใบประกาศ รับเพื่อนใหม่ กลับบ้านแบบมีความสุข กันทั่วหน้า
หนึ่งต้องกล้องค่ะอาจารย์ หนึ่งสองสาม ขอขึ้นต้น หนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ
เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับ
หนึ่งสองสาม
อาจารย์โชคชัยเจริญครับ
แล้วมารอดูว่าคราวหน้าฟุตบอลจะพาผมไปที่ไหนกันอีก ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ